วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องไฟฟ้าค่ะคุณผู้ชมด้านหน้าดิฉันเลยคือปลั๊กไฟค่ะเคยสงสัยไหมเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเวลาไปเที่ยวแต่ละประเทศเนี่ยทั่วโลกเราต้องซื้อปลั๊กที่แตกต่างกันและเวลาเราพก traveler หรือว่าปลั๊กที่มีหัวหลายๆแบบเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่าแล้วตอนนี้ประเทศไทยของเราใช้ปลั๊กไฟแบบไหนถึงจะปลอดภัยคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณอาทิตย์ค่ะคุณอาทิตย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์นะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปลั๊กไฟหลากหลายแบบด้านหน้าของเรามีเป็นสิบนะคะ
ครับ
ว่าแต่ละแบบเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยค่ะคุณผู้ชมชีวิตของมนุษย์โลกเนี่ยเกี่ยวพันกับการใช้ไฟฟ้ายาวนานมาหกร้อยปีค่ะเขาว่ากันว่านะคะมีนักปรัชญาชาวกรีกคนหนึ่งชื่อทาลีสเมื่อหกร้อยปีที่แล้วเนี่ยเป็นคนที่ค้นพบไฟฟ้าสถิตจากการที่มีแท่งเหล็กเนี่ยไปสีนะคะกับหนังสัตว์ค่ะขนสัตว์ต่างๆปุ๊บแล้วพอไปถูกใบไม้เนี่ยเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมใบไม้อันนั้นถึงขยับเข้ามาใกล้แท่งเหล็กนะคะก็เป็นช่วงแรกๆของโลกที่มนุษย์ตั้งข้อสังเกตสงสัยเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของไฟฟ้าค่ะถัดมาค่ะหลายคนอาจจะรู้จักคนนี้เลยคือเบนจามินแฟรงคลินค่ะเป็นหนึ่งในนักคิดค้นนะคะชาวสหรัฐอเมริกาที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าชายแห่งมนุษย์ล่อฟ้าค่ะแต่หลังจากนั้นมานะคะพัฒนาการการใช้ไฟฟ้าของโลกเนี่ยก็พัฒนาไปไกลแต่ละประเทศอย่างที่บอกไปนะคะก็ใช้ไฟฟ้าโวลต์เนี่ยแตกต่างกันใช่ไหมคะทำให้ปัจจุบันเวลาเราท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยเราต้องพกปลั๊กไฟไปด้วยค่ะซึ่งด้านหน้าก็มีปลั๊กไฟหลากหลายแบบเลยเริ่มต้นแบบนี้ดีกว่าคุณอาทิตย์ทำไมแต่ละประเทศถึงมีโวลต์ไฟที่แตกต่างกันคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ คือต้องบอกว่าในส่วนของการพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยครับ มันก็จะมีการพัฒนาในส่วนของแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะแยกกันเป็นปัจเจกนะฮะ
ค่ะ อืม
ในส่วนของประเทศในแถบที่เป็นอเมริกา ญี่ปุ่น เขาจะใช้ไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นประเทศในฝั่งยุโรปนะฮะ ก็จะเป็นไฟฟ้า range อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะฮะ
อืม
ดังนั้นในส่วนของการดีไซน์ออกแบบในเรื่องของตัวโวลต์ไฟฟ้าเนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับการแตกต่างของหัวเสียบของหัวปลั๊กด้วยนะฮะ เพราะว่าในส่วนของหัวเสียบหัวปลั๊ก ถ้าเราเอาไปเสียบผิดนะครับ เอาอุปกรณ์ไฟ หนึ่งร้อยสิบ ไปเสียบในโวลต์ที่เป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์เนี่ยฮะ มันก็อาจจะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเสียหายได้
อืมแล้วแต่ละอันนี้ก็คืออย่างที่เห็นรูปร่างหน้าตาแต่ละปลั๊กไฟเนี่ยแตกต่างกันค่ะถ้าเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยปลั๊กไฟแบบนี้คือเรียกว่าปลั๊กไฟอะไรคะ
ครับ อ่า อันนี้เขาจะเรียกว่าหัวปลั๊กไฟแบบชูโก้
แบบชูโก้
นะครับ แบบชูโก้เนี่ยมาตรฐานของเขาจะเป็นมาตรฐานของทางประเทศเยอรมันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยคุ้นชินกับหัวปลั๊กแบบนี้นะฮะเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะใช้หัวปลั๊กแบบนี้กัน
อืม ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ
ประเทศไทยเคยใช้แบบนี้เหรอคะ
เอ่อ เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเคยใช้แบบนี้
เมื่อก่อนเราเราเคยใช้แบบนี้ ถ้าสมมติว่าเราไปดูในส่วนของปลั๊กเตารีดเมื่อก่อนเนี่ยฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าจะมีเหล็กอะไรแบบนี้นะฮะ มันจะมีเหล็กอยู่ตรงนี้ แล้วมีหัวปลั๊กกลมๆสองหัว มีเหล็กอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
เรางงว่าในส่วนของตัวเหล็กเนี่ยมันคืออะไร เพราะเราไม่ได้ใช้งานนะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัว แบบตัวนี้ครับมันคือ ground หรือว่าเป็นตัวจุดจุดสัมผัสสายดินเพื่อความปลอดภัยแต่เพื่อที่จะให้การใช้งานเนี่ยได้ผลตอบรับสูงสุดเนี่ยต้องใช้กับเต้ารับที่เป็นเต้ารับแบบชูโก้ของเขาด้วยนะครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ อืม อ่าโอเคค่ะ
ก็คือแบบนี้ นี่นะครับ อ่า
อืม
ซึ่งความหมายก็คือเนี่ยฮะในส่วนของปลั๊กแบบชูโก้มาตรฐานตัวเยอรมันเนี่ยฮะก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าตัว grounding อยู่ด้านตรงนี้
อ่าค่ะ
นะครับแล้วก็หัวปลั๊กเนี่ยจะเป็นหัวปลั๊กกลมที่อยู่ด้านหน้าเป็นเต้าบุ๋มลงไปเราไม่สามารถที่จะเอานิ้วแหย่เข้าไปได้เลย
อืม ก็คือมีความปลอดภัยถ้าเด็กๆวิ่งเล่นเนี่ยเอานิ้วแหย่เข้าไปปุ๊บก็แหย่เข้าไปไม่ได้โอเคค่ะ
มีความ ครับ ไม่ได้ปลอดภัยและที่สำคัญนะครับที่เราเห็นว่าเหล็กตรงเนี้ยครับที่มันดูเหมือนกับไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นจุดสัมผัสกราวจุดแรก
ค่ะ อืม
แบบนี้ ก่อนที่ขาปลั๊กจะเสียบลงไปด้านล่าง
อืม
ดังนั้นความปลอดภัยสูงสุดของเขาก็คือ กราวถูกสัมผัสก่อนที่จะมีการเสียบลงไปด้วยซ้ำอ่า
โอเคเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัย พอไฟจะช็อตอะไรปุ๊บก็ลงกาวก่อนไม่ได้มาถึงตัวคน
ใช่ครับผม อ่าไม่ต้องถึงตัวคนแล้วก็ถึงจะเสียบลงไปเพื่อที่สัมผัสตัวเอ่อตัวนำไฟฟ้า
เพราะฉะนั้นใครที่ไปท่องเที่ยวยุโรปแน่นอนว่าต้องหาปลั๊กแบบนี้ติดตัวไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้ส่วนใหญ่นะครับหัวปลั๊กชูโก้ที่จะใช้กันนะครับก็จะเป็นของประเทศเอ่อเยอรมันประเทศฝั่งยุโรปแล้วก็จะมีในโซนเอเชียเราก็จะมีเกาหลีใต้
อืม
อ่าเกาหลีใต้ก็จะเราจะเห็นเต้ารับเป็นแบบนี้แล้วก็เสียบลงไปแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีถ้าเราไปเกาหลีใต้เราก็ยังสามารถใช้หัวปลั๊กแบบ
ค่ะ
แบบกลมสองขาได้อยู่แต่ว่าความปลอดภัยเนี่ยมันก็จะน้อยลง
แบบกลมได้ด้วย
เพราะมันไม่มีจุดสัมผัสกราว
อืม ไม่มีสายดินอ่ะโอเคค่ะ
อ่าไม่มีสายดิน ประมาณนี้นี่นะฮะ
แต่ก็เสียบกันได้อยู่
แต่ว่าก็เสียบกันได้นี่นะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับในส่วนของประเทศที่เป็น
อืม
ประเทศไฟหนึ่งร้อยสิบโวลต์เราก็จะเห็นปลั๊กที่เป็นสองขาแบน
ค่ะ
เยอะนะครับแล้วก็บางที่ก็จะมีตัวกราวให้ด้วยตัวนี้นะครับปกติมันจะเป็นมาตรฐานของเขาเรียกว่าปลั๊กแบบ
อืม
ยู เอส นะครับก็คืออเมริกาใช้ไฟหนึ่งร้อยสิบโวลต์ก็จะเป็นตัวนี้
อืม
นะครับก็คือเป็นปลั๊กขาแบนจะมีกราวหรือไม่มีกราวก็ได้นะครับ และก็ที่ใช้กันอีกก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แล้วก็คุ้นเคยดีว่าเป็นขาแบนเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็จะเป็นประเทศแคนาดาไต้หวัน
ไทยของเราก็หน้าตาเป็นขาแบน
ดัง ไทยของเราเป็นขาแบนเพราะมีเหตุผลว่าเมื่อก่อนเนี่ยในส่วนของเอ่อเรื่องเทคโนโลยีของเราเนี่ยเรายังไม่มีการเทคโนโลยีการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรารับมาเนี่ยบางทีรับมาจากทางยุโรปบ้างซึ่งก็จะเป็นหัวขากลม
ค่ะ อืม
นะครับบางทีเรารับเทคโนโลยีมาจากทางญี่ปุ่นหรือว่าอเมริกาบ้างบางทีมีเรื่องของสงครามเข้ามามีกองทัพอะไรเข้ามาอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เขาเอาเข้ามาก็จะเป็นขาแบนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตรงนี้ครับที่เราเห็นว่าประเทศไทยมีการใช้แบบขาแบนเพราะว่าบางทีเป็น มาตรฐานอุปกรณ์ไฟฟ้าของเขา นะครับที่มาใช้งานในประเทศไทย
อืม
นะครับมีทั้งหัวกลมและหัวแบนเพราะว่าเราต้องรับเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าจากทั่วโลกมาใช้ในบ้านเรา ดังนั้นนะครับทางหน่วยงานเนี่ยเขาก็ไป ให้เป็นการบ้านนะครับว่า
อืม
จะให้ เต้ารับสามารถที่จะรับได้ทั้งขาแบนและขากลมได้ยังไงนะครับจึงเกิดที่มานะครับก็เกิดมาเป็นเต้ารับแบบนี้นะครับจะเรียกว่าเต้ารับแบบไฮบริด
ไฮบริด
อ่าสามารถเสียบได้ทั้ง
ก็คือเสียบได้หลายแบบ
กลมและก็แบน
ใช่ไหมคะอ่า
นะครับอย่างเช่นเราเสียบปลั๊กขาแบนได้
ค่ะ
นะครับ ขาแบนได้แล้วก็เสียบปลั๊กขากลมได้
ขากลมได้ด้วย
อ่านี่นะครับเพราะว่าเราต้อง ให้ในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยที่มาจากทาง มาตรฐานของทั่วโลกเนี่ยเขาสามารถใช้ที่ประเทศไทยได้นะครับก็เลยเป็นต้นรับแบบนี้แต่ว่าในส่วนของจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
อุปกรณ์ไฟฟ้าของแต่ละประเทศเนี่ยฮะเขาก็จะผลิตเข้ามาเพื่อที่จะรองรับการใช้งานในประเทศเขาเองอย่างเช่นในยุโรปผลิตสามารถผลิตทีวีได้เขาก็จะ
อืม
มีข้อจำกัดเพื่อที่จะให้สามารถเสียบได้กับเต้ารับที่บ้านเขาเป็นยุโรปก็ไม่ว่าจะเป็นแรงดันไฟฟ้าหรืออะไรพวกนี้มันจะตอบโจทย์การใช้งานมากกว่า
อืม ค่ะ
และหนึ่งเลยจะเป็นเรื่องของการ กีดกันทางการค้า ถ้าสมมติว่าเต้ารับที่เป็นแบบนี้
อืม
เป็นหัวกลมนะครับเป็นเราผลิตสมมติว่าทางยุโรปผลิตทีวีขึ้นมาให้ใช้งานกันในครัวเรือนที่เพื่อเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมเขาซื้อของในประเทศเขา
ค่ะ ก็ใช้ในประเทศอ๋อ
เราก็เลย ใช่ เราก็เลยไม่สามารถที่จะเอาปลั๊กขาแบนเนี่ยเสียบไปในส่วนของตัวเต้ารับขากลมได้ของประเทศดังนั้นก็ไม่สามารถที่จะเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าจากอเมริกาไปใช้ในยุโรปได้
ค่ะ อืม
แล้วมันจะมีในเรื่องของความปลอดภัยด้วยอย่างเช่นเรื่องที่เกี่ยวกับแรงดันไฟฟ้าถ้าเสียบไปแล้วมันก็อาจจะเกิดความเสียหายได้
อืม ค่ะ
เนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับ
มีตัวหนึ่งที่สงสัยมาก
ครับผม
สามขานั้นไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นที่ไหนคะ
เอ่อ
คุณอาทิตย์สามขานี้คือใช้ที่ไหนคะ
สามขาตัวนี้นะครับก็จะเป็นปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสองขากลมถ้าเอาขากลางออกเนี่ยมันก็สามารถที่จะเสียบหัวปลั๊กเอ่อที่เป็นยุโรปได้นะครับแต่ว่า
อืม
แต่ละประเทศเนี่ยครับอย่างประเทศพวกสวิสหรือว่าอิตาลีเขาจะมีมาตรฐานความปลอดภัยในแบบของเขานะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยเป็นของอิตาลี
อืม
นะครับหัวกราวไว้ตรงกลางพอดีระนาบเดียวกันสามอันนะครับถ้าไปอิตาลีถ้าต้องการใช้เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับเราก็ต้องหาหัวปลั๊กแบบนี้เป็นตัวแปลงแล้วก็เสียบเข้ากับปลั๊กที่เป็น เต้ารับที่มีกราวของเขา แต่ถ้าถามว่าเราเอาอันนี้ออกเราเอาอุปกรณ์ที่เป็นสองขาไปเสียบได้ไหมเสียบได้แต่แค่ไม่มีตัวกราวใช่
อืม อาจจะไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เอ่อเขาจะเรียกว่าไม่ปลอดภัยสูงสุดมากกว่าเพราะถามว่ามันใช้งานชั่วคราวไปท่องเที่ยวเราอยู่กันแค่วันสองวันห้าวันสิบวันก็ก็เพียงพอกับการใช้งานให้มันสามารถที่จะใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้
อืม อืม ชาร์จไฟอะไรอย่างงี้ได้อืมโอเคค่ะ
ใช่ครับ ประมาณนี้
แล้วเวลาเราเดินทางไปเที่ยวอะคุณอาทิตย์สิ่งที่พกไปเลยแน่นอนคือสิ่งนี้ Traveler คือเอาไปกับเราตลอดไปประเทศไหนก็จะเสียบได้ปลอดภัยไหมคะเวลาเราพกหรือว่าเราใช้ชาร์จแบตจากสิ่งนี้คะ
ครับผม ใช่ครับ ก็คือในส่วนของ Traveler เนี่ยครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับอย่างเช่นรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปขึ้นมา มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวที่เป็นฟิวส์อยู่ด้านในนะครับ
อืม
มันจะมีแจ้งบอกเรื่องฟิวส์เรื่องอะไร ดังนั้นถ้าสมมติว่ามันใช้ไฟเกินแล้วมันร้อนเกินขีดจำกัดนะฮะ มันก็จะตัดไฟให้ด้วย ความปลอดภัยหนึ่งเลยก็คือเรื่องนี้
อืม
สองก็คือถ้าถามว่าใช้งานถาวรนะครับ ใช้งานถาวรยังไงผมก็ไม่อยากให้ใช้หัวแปลงแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
มันต้องเป็นหัวปลั๊กของประเทศนั้นๆ เพื่อให้มันตอบโจทย์กับการใช้งานเรื่องความปลอดภัยเขามากกว่า แต่ว่าเราไปเที่ยวเนี่ยครับ
อืม
เราไม่ได้ใช้งานถาวรอยู่แล้ว เราไปบางทีอย่างมากสุดเนี่ยก็
ค่ะ
สิบ วันเป็นทริปอะไรอย่างเงี้ยฮะ ดังนั้นการใช้งานหัวปลั๊กแบบ Universal เนี่ยครับ มันก็ตอบโจทย์เรื่องความปลอดภัย แล้วก็ทำให้ยืดหยุ่นต่อการใช้งานด้วยนะครับ ไม่ว่าเราไปประเทศไหนเนี่ย เรา
ก็สามารถใช้ได้
สามารถใช้งานได้ด้วยตัวเดียวแค่เปลี่ยนขานะครับ
อืม
แบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราไปเที่ยวนะฮะ ในส่วนของอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นที่สุดเลยนะฮะ ก็คือเรื่องการชาร์จไฟด้วย ยู เอส บี เพราะว่าหนึ่งเลยเรื่อง
อืม
power bank
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับมือถือ แท็บเล็ต หรือว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับ ตัวที่เป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยยังใช้การชาร์จด้วย ยู เอส บี Type C เลย ดังนั้นในส่วนของ
อืม
Traveler แบบนี้ฮะ เราก็ดูในการเลือกซื้อนะครับว่าควรจะดูเป็นชาร์จด่วนชาร์จเร็ว แล้วก็มีการชาร์จอัตราการชาร์จที่สูงหน่อยนะครับมันจะได้ตอบโจทย์การใช้งานอย่างเช่นตัวเนี้ย
อืม คือเสียบต่อได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่พกไปตัวเดียวชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลย
อืม
นะครับ ไม่ต้องไปเอาอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กอันใหญ่ๆเนี่ยไปด้วย เพราะว่ามันเสียบผ่านช่อง Type C หกสิบห้า วัตต์ได้
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นในส่วนของ Traveler ถ้าถามนะครับว่ามันปลอดภัยไหม ก็ต้องเรียนตามตรงว่าถ้าใช้ถาวรเนี่ยด้วยความที่มันมีน้ำหนักมันมีความถ่วงมันมีอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะไม่ปลอดภัยในการใช้งานถาวร
อืม
แต่ถ้าเราใช้งานเพื่อความสะดวกนะครับ เราต้องยังไงเราก็ต้องพกตัวนี้อยู่แล้ว เพราะไม่ว่าเราจะไปประเทศอื่นๆนะครับ ไปประเทศยุโรป ไปประเทศอเมริกา
ค่ะ
ไปประเทศไต้หวัน ไปประเทศอะไร ใช้ตัวเดียวอยู่
อืม
นะครับ แต่ก็ที่ที่สำคัญนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะไม่ได้มี grounding แบบอื่นๆนะครับ อย่างเช่นปลั๊กสองขาแบบนี้ ไม่ได้มี grounding แต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้อย่างลื่นไหลนะครับ เรื่องความปลอดภัยอาจจะลด
โอเคก็เสียบเข้าไปได้โอเคแต่ไม่มีสาย
ใช่
ground โอเคค่ะ
ใช่ไม่มีสายกราวแค่นั้นเอง แต่ว่าใช้งานได้ แต่เราใช้ชั่วคราวอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าคือปลั๊กแต่ละแบบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสมัยก่อนด้วยเนาะว่าแต่ละประเทศเนี่ยได้นำเข้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจากประเทศไหนแต่ละประเทศก็มาทำปลั๊กแบบนั้นเพื่อใช้งานในประเทศได้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ บางประเทศเขาก็มีเทคโนโลยีของเขาอยู่แล้วเขามีโรงงานผลิตมีโน้ตฮาวอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่บ้านเราเนี่ยก็ต้องรับเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าจากประเทศอื่นๆเข้ามาใช้งาน
อืม ของบ้านเรานี่รับจากประเทศไหนมาเยอะที่สุดคะปกติ
เออมันเป็นช่วงมากกว่าฮะ อย่างเช่นช่วงสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็น
อืม
ในตอนแรกสุดเนี่ยไฟมันจะเป็นบ้านเราเนี่ยเอ่อจะเป็นหนึ่งร้อยสิบโวลต์ก็จะเป็นประเทศที่เป็นเอ่ออเมริกาญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ฮะเรื่องเทคโนโลยีบางทีเมื่อก่อนเนี่ยเราจำได้ว่าบ้านที่บ้านยังไงก็จะมีพวกทีวีเนชั่นแนล
อืม <chuckles> ใช่
อ่าสมัยก่อนนะต้องกดกิ๊ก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 นะฮะอ่าแล้วก็มันก็จะพัฒนามาเรื่อยๆถึงมันก็เป็นรูปแบบที่จากญี่ปุ่นมีปัจจุบันมีจากเกาหลีมีจีนมีทางยุโรปเนี่ยมันก็เป็น
<chuckles> อือฮึ
period ของเขามากกว่าว่าเทคโนโลยีณจุดนั้นเนี่ยในส่วนของอุตสาหกรรมเขาผลักดันแบบไหนอ่าอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้หัวปลั๊กแบบเราแต่เขาก็พัฒนาให้สามารถใช้หัวปลั๊กแบบของเราได้นะฮะเพื่อที่จะให้ซื้อของเขาไปใช้ที่บ้านเรา
อืม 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 แต่ก่อนที่เราจะมาเข้าการใช้ปลั๊กในไทยนะคะ เดี๋ยวลองมาทบทวนกันก่อนคืออันนี้อิตาลีถูกไหมคะ
ครับ อิตาลีใช่ครับ
ถ้าเป็นหัวสามหัวแบบนี้คืออิตาลี
อิตาลีแบบมี ground
แบบมีกราวแล้วถ้าเป็นแบบนี้คือ
อ่าครับ อ่าอันนี้เป็นชูโก้เป็นเยอรมันครับผม
ชูโก้เยอรมัน ก็คือในแถบยุโรปก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ครับแถบยุโรป
แล้วก็มีตัวนี้
อัน ยู เอส
ยู เอส นะคะคือสหรัฐอเมริกา
นะครับก็เป็น อเมริกาแล้วก็ในญี่ปุ่นแคนาดาไต้หวัน
อืม ในญี่ปุ่นแคนาดา ไต้หวัน แล้วก็มีตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นเอ่อปลั๊ก ยู เค
ปลั๊ก ยู เค ปลั๊กอังกฤษนะคะค่ะ
นะครับยูเคอังกฤษดังนั้นในส่วนของนี่ก็สำคัญนะครับในส่วนของประเทศอังกฤษเป็นเป็นประเทศล่าอาณานิคม
อืม ค่ะ
นะครับเมื่อสมัยก่อนดังนั้นเราจะเห็นว่าใต้อาณานิคมเนี่ยอย่างเช่นฮ่องกง
อืม
นะครับอย่างเช่นมาเลเซียนะครับอย่างเช่นสิงคโปร์
ค่ะ
เราจะเห็นว่าทำไมหัวปลั๊กเนี่ยมันเป็นเหมือนอังกฤษนะครับก็เหมือนกันเขาก็ถ่ายทอดความรู้ความในเรื่องของเกี่ยวกับการใช้งานไฟฟ้าอะไรพวกนี้เข้ามา
อืม
แล้วก็ให้ใช้งานแบบเดียวกับทางอังกฤษ
โอเคก็เลยปลั๊กเป็นแบบเดียวกันก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ
นะครับไปไปสิงคโปร์ก็เป็นแบบนี้เลย นะฮะ ดังนั้นในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้เขาในส่วนของประเทศแม่เขาก็สามารถที่จะเอาเข้ามาจำหน่ายในส่วนของประเทศที่ใช้งานหัวปลั๊กแบบเดียวกันได้ด้วย
อืม ก็เกี่ยวข้องกับการล่าอาณานิคมไปด้วย
เกี่ยวนะเพราะว่าจะเห็นเนี่ยก็คือสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยเราเห็นหัวปลั๊กแบบนี้อยู่แล้ว
<chuckles> ค่ะ อืมโอเค
เขาเรียกว่าหัวปลั๊กแบบ ยู เค
แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ แบบนี้จริงๆก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ
แบบนี้ก็จะเป็น Exclusive อย่างเช่นเอ่อไอตัวนี้จะเป็นของอิสราเอลนะครับประเทศอิสราเอล
อ๋อ คืออิสราเอลใช้ปลั๊กแบบนี้
ใช่ครับ
เป็นแบบสามแท่งแล้วก็เรียวๆ
แบบนี้
แล้วก็เป็นขาแบน
ใช่เป็นเป็น
สามขาแบนเรียวๆ
ไม่ไม่เชิงขาแบนก็จะท้วมๆหน่อยแล้วก็มีการเอียงแต่องศาการเอียงเนี่ยจะไม่เหมือนกับทาง
ประเทศอื่น <chuckles>
เอ่อ ออสเตรเลียหรือว่าทางจีนนะครับ
อืม แล้วของอิสราเอลนี่เสียบอะไรได้บ้าง ไม่ได้ไม่
เอ่อเสียบไม่ได้ครับต้องเป็นเต้ารับเฉพาะของเขา
ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครจำเป็นต้องเดินทางไปอิสราเอล
ใช่ครับ ก็ต้องมาดูหัวปลั๊กเฉพาะ
ก็ต้องดูหัวปลั๊กเฉพาะ
ใช่ครับ
อืม โอเคค่ะ
อีกเรื่องนึงนะครับที่ปัจจุบันหัวปลั๊กเรามีความหลากหลาย ถึงแม้เนี่ยนะครับเรามีในหน่วยงานกำกับนะครับก็คือเขาจะเรียกว่าหน่วยงาน
อืม
ไอ อี ซี
ไอ อี ซี
อ่า ไอ อี ซี เขาจะเขาจะกำหนดหัว type ปลั๊กว่า type A type B type C type D type G เขามีแนวคิดว่าจะควบรวม
อื ม
มาตรฐานในโลกเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียว ก็คือใช้หัวปลั๊กแบบเดียวกันทั่วโลก
อืม
แต่ยังไม่ยังไม่สำเร็จนะครับต้องต้องด้วยด้วยความที่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของหัวปลั๊กเนี่ยมันก็จะตอนนี้ล่าสุดก็ถึง Type O
Type O
Type O นะฮะ Type O เนี่ยก็คือเป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุดถามว่าประเทศใครใช้นะครับก็คือประเทศไทย
<chuckles> ประเทศไทยใช้ Type O
ประเทศไทย ใช้ Type O นะครับเป็น
เปิดประเดิมประเทศแรกเลยหรือเปล่า
เอ่อเราเราเราทำมาให้เพื่อให้สอดคล้องกับเต้ารับของเรามากกว่านะครับ
อื ม
ก็คือถ้าสมมุติว่าไปดูในเว็บไซต์ของ ไอ อี ซี ที่เขากำหนดมาตรฐานเนี่ยใน description เนี่ยเขาจะเขียนบอกว่า exclusively
อื ม
for Thailand อ่าก็คือใช้ประเทศไทยประเทศเดียว
ไทย โอเคค่ะ
นะครับมันเกิดมาจากว่าเมื่อตอนเนี้ยที่ผมคุยเข้าไปตรงที่ว่าเรารับเทคโนโลยีเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งแบบขาแบน
ค่ะ
และขากลมใช่ไหมฮะ
อืม
อ่ามันก็เลยเป็นเต้ารับแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้ววันหนึ่งเรารู้สึกว่าไฟบ้านเราเนี่ยใช้ไฟสองร้อยสามสิบโวลต์
อือฮึ
นะครับแล้ว ในเรื่องของโน้ตฮาวเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ควรจะใช้ขาปลั๊กแบบขาแบน
ไม่ควรใช้แบบขาแบน
นะครับ เพราะว่าไฟปกติถ้าเราไปทางยุโรปไปที่เขาดูประเทศที่เป็นมาตรฐานที่ ถ้าเราไปทางยุโรปถ้าไปดูประเทศที่เป็น ประเทศที่กำหนดมาตรฐานให้เราเนี่ยก็คือประเทศที่มาบุกเบิกเรื่องไฟฟ้าให้เราเนี่ยเขาก็จะใช้แบบขากลมกันหมด ที่มันสอดคล้องกับไฟสองร้อยสามสิบโวลต์
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของ การกำหนดมาตรฐานขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือเราจะต้องทำเป็นหัวกลม
หัวกลม
และมีกราวด้วย
แล้วก็มีกาว
นะครับก็เลยเป็นหัวปลั๊กแบบนี้ขึ้นมา
เริ่มเห็นในท้องตลาดเพิ่มมากขึ้น เริ่ม
ปัจจุบันกำหนดเป็นมาตรฐาน กฎหมายแล้วครับเขาจะเรียกว่า
ก็คือต้องเป็นอันนี้เลย
ใช่ครับเขาจะเรียกว่ามกหนึ่งหกหกขีดสองห้าสี่เก้า
อืม
นะฮะก็คือปัจจุบันอย่างเช่นพวกปลั๊กพ่วงนะครับอย่างเช่นพวกปลั๊กพ่วงที่เป็นขาปลั๊กแบนสองขาแบบนี้
อืม
นะครับก็คือผิดกฎหมายถ้ามีการขาย
ผิดกฎหมาย
นะครับแต่ว่าถ้าใครมีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ ถ้าคุณ คุณแม่คุณป้าคุณยายคนไหนยังใช้อยู่ก็รีบไปเปลี่ยนนะคะ
ไม่เป็นไร
ว่าตอนนี้ผิดกฎหมายแล้วนะเพื่อความปลอดภัยของที่บ้านด้วยเนาะ
ครับ ใช่ก็คือกฎหมายบ้านเราเนี่ยอย่างเช่นปลั๊กพ่วงเนี่ยที่ถูกตามมอก
นะคะ ค่ะ
มอกปลั๊กพ่วงจะเป็นสองสี่สามสองขีดสองห้าห้าหัวปลั๊กเนี่ยจะต้องเป็นหัวปลั๊กแบบมอกหนึ่งหกหกขีดสองห้าสี่เก้าเท่านั้น แต่ว่าเราจะใช้ประเทศเราประเทศเดียวในโลกดังนั้นเราก็เลยไม่สามารถจะไปเสียบ
ไปเสียบที่ไหนได้เลย
ที่ไหนได้
โอเค
อ่าดังนั้นก็เลย กลับมาถึงเรื่องที่เราคุยกันว่าหัวแปลงมันจำเป็นไหมมันจำเป็นสำหรับบ้านเราเพราะเราไม่สามารถเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเราไปเสียบที่ไหนได้เลย
โอเค เพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรก็ต้องมีอันนี้ติดไปด้วยเพื่อจะเสียบมันได้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอเคค่ะ
ประมาณนี้
แล้วแบบนี้ก็คือ safe กว่าถูกไหมคะ มีความปลอดภัยมากกว่าแบบนี้แน่นอนอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่ามีมีกาวใช่ไหมคะ
ถูกต้องอ่าถูกต้องมีกราวแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบวิศวกรเขาก็สอดคล้องความเห็นว่าหัวกลมเนี่ยมันมัน
โอเค อืม
มันจะเหมาะสมกับไฟโวลต์ที่เป็นสองร้อยสามสิบโวลต์มากกว่า
อืม
ครับ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นใครกำลังต้องเดินทางไปต่างประเทศท่องเที่ยวหรือทำงานนะคะ ก็เตรียมตัวไปดีๆนะคะ แล้วก็ปลั๊กไหนแบบไหนก็คุณผู้ชมก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะว่าปลั๊กไหนใช้อะไรแบบไหนบ้าง แล้วปลั๊กสองอย่างนี้ค่ะ หน้าตาก็คล้ายคลึงกันแต่แน่นอนค่ะว่าอันนี้มีแตกต่างกัน
ครับ
มีจุดแตกต่างกันอยู่ค่ะ
ครับก็จริงๆรายละเอียดปลีกย่อยมันค่อนข้างเยอะนะครับไอตัวที่เป็นตอนเนี้ยคือปลั๊กเมื่อสมัยก่อนมันยังไม่มีมอกมารองรับหมายถึงว่ายังไม่มีกฎหมายมอกออกมา
ค่ะ อืม
กฎหมายมอกเนี่ยเริ่มต้นเมื่อปีหกหนึ่งที่บังคับตัวปลั๊กไฟนะครับก็คือมอกสองสี่สามสองขีดสองห้าห้าในส่วนที่ถามเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของฟิวส์
ค่ะ อืม
นะครับฟิวส์ตัวนี้เราสามารถหมุนออกมาได้นะครับสามารถหมุนออกมาได้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราใช้ไฟเกินเนี่ยฟิวส์มันจะขาดแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนฟิวส์แต่เราแทบจะไม่เห็นว่าฟิวส์มันขาดเลย
ค่ะ
นะครับเพราะบางทีเนี่ยสำหรับคนที่เขากลัวการแบบเปลี่ยนฟิวส์บ่อยๆหรือว่าขี้เกียจเนี่ยฮะเขาใส่เป็นลวดทองแดงเข้าไปเพื่อที่จะนำไฟฟ้า
อืม
มันก็ไม่ขาดไม่ตัดถามว่าพอมันไม่ขาดไม่ตัดตัวปลั๊กมันรับแรงไฟฟ้าเอ่อตัวปลั๊กมันรับกระแสไฟฟ้าไม่ได้มันก็เกิดความร้อนนะครับมันก็เกิดความร้อนมันก็ไหม้โดยที่ฟิวส์เนี่ยไม่ตัดนะครับ
อืม
ดังนั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของทางสมอเนี่ยฮะที่เขากำหนดเรื่องของมอกเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าปลั๊กที่เป็นมอกเนี่ยฮะปัจจุบันเนี่ยจะต้องเป็นใช้เบรกเกอร์ตัดไฟ
ใช้เบรกเกอร์ตัดไฟ
ตัดเบรกเกอร์ตัดไฟดียังไงหนึ่งเลยคือไม่ต้องเปลืองในส่วนของเวลาฟิวส์ขาดแล้วต้องมาเปลี่ยนต้องมาเปลี่ยนต้องมาเปลี่ยนนะครับก็คือถ้าสมมติว่าใช้ไฟเกินมันจะเด้งออกมาเราก็กดเข้าไปใช้งานใหม่ได้
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของอื่นๆก็คือป้องกันการใช้ตัวต่อตรงนะครับโดยที่ไม่ใช้ฟิวส์นะครับทำให้มันสามารถตัดไฟได้
อืม ก็คือปลอดภัยกว่าก็คือเกิดอะไรขึ้นเราก็จะเห็นว่ามันก็จะเด้งออกมาใช่ไหมคะ
นี่ครับ ปลอดภัยกว่าครับผม ใช่ครับแล้วก็มันมันจะไฟมันจะเสียบแล้วมันก็ไม่มีไฟเข้าด้วยต้องกดก่อนเพราะเหมือนกับว่าวงจรมันไม่ครบ
อืม อืมค่ะ แล้วอย่างถ้าเกิดเราไปเที่ยวเนี่ย ตัวแปลงไฟพวกนี้สามารถแปลงไฟโวลต์ของ เอ่อ อุปกรณ์เครื่องใช้ของไทยกับประเทศอื่นๆได้ไหมคะ
ไม่ได้เลยครับเพราะว่า
ไม่ได้เลย
ในส่วนของตัวหัวแปลงเนี่ยมันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีตัวหม้อแปลงปรับแรงดันในตัวหนึ่งนะฮะไม่มีตัวหม้อแปลงปรับแรงดันดังนั้นในส่วนของการที่เราไปซื้อสมมุติว่าไปซื้อตัวหัวแปลงจากที่ต่างๆเนี่ยเขาจะมีกำกับตัวเล็กๆไว้ว่าแปลงขาเท่านั้นไม่แปลงโวลต์ นะครับแต่ว่าถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยเป็นไฟ
อืม
สองร้อยสามสิบ โวลต์ แล้วไปเสียบกับไฟที่โวลต์ต่ำอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นหรืออเมริกาไต้หวันมันอาจถ้าสมมุติว่ามันเสียบได้จริงนะครับอุปกรณ์ไฟบ้านเราเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์อาจจะแปลงมาแล้วแต่ว่าความเสียหายก็อาจจะเกิดขึ้นได้หรือว่าในส่วนของถ้าสมมุติว่าเป็นไดร์เป่าผมอาจจะไม่ร้อนนะครับอาจจะไม่ร้อนเพราะว่าแรงดันมันไม่ถึงมันไม่พอไม่ร้อนหรือว่าไดร์เป่าผมอาจจะอ่อนครับตรงนี้ตรงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องที่เราไปต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องดูว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เรามีเนี่ยมันจะมีกำกับด้วย
อืม
label ว่าใช้ไฟแรงดันเท่าไหร่ได้บ้างนะครับถ้าเขากำกับว่า
อืม อืม
สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์แล้วเราไปเสียบกับแรงดันไฟประเทศอเมริกาหรือญี่ปุ่นที่เขาจ่ายไฟ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์มันก็จะอาจจะเกิดความเสียหายหรือว่าอาจจะทำให้มันใช้งานไม่ได้มันก็เปลืองพื้นที่กระเป๋าเปล่าๆนะครับ
อืม อืมอืมเฮ้ย แล้วในทางกลับกันถ้าเกิดใครไปเที่ยวมาแล้วไปซื้ออุปกรณ์จากญี่ปุ่นกลับมา
อ่า ครับ
อย่าง หรือบางทีมีโกดังสินค้ามือสอง อย่างเงี้ยไปซื้อแล้วจะมา
ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
เสียบไฟบ้าน อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือต้องบอกเลยว่าอันตรายนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นไฟหนึ่งร้อยสิบถึงสองร้อยยี่สิบเนี่ยมาเสียบบ้านเราที่เป็นไฟสองร้อยสามสิบโวลต์เนี่ย
อืม
ถ้าในกรณีเซนซิทีฟมากๆเนี่ยอาจจะทำความเสียหายได้เลยนะครับอาจจะควันขึ้น
ก็คือพังเลยแหละโอเคค่ะ
พังเลย พังเลยถ้าสมมติว่าใครเคยเล่นเกมอุปกรณ์เกมเมื่อสมัยก่อนตอนนั้นจะมี PlayStation หนึ่งนะครับ PlayStation หนึ่งเนี่ยรุ่นแรกๆที่ออกมาเนี่ยเขาจะมีหม้อแปลงด้วยนะครับจะเป็นหม้อแปลงอันใหญ่ๆกลมๆเพื่อที่จะปรับแรงดันไฟฟ้าจากสองร้อยยี่สิบเนี่ยเป็นไฟหนึ่งร้อยสิบเคยมีคนที่เขาไม่ผ่านหัวแปลงแล้วต่อตรงเครื่อง PlayStation เมื่อก่อนมันก็ไม่มันก็แพงอะนะ
ค่ะ
เสียหายเลยนะครับควันขึ้นเลยอะไรอย่างงี้
เสียเลย แทนไม่ได้เล่นแล้วเกม
ใช่